ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภวัต AUTO VIP นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับไอ้โม่งคันนี้นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ออโต้คันนี้บอกเลยว่าแต่ง VIP เต็มระบบนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่งเป็นอย่างไรภายนอกให้อะไรมาบ้างนะครับด้านหน้าเลยตัวนี้ไฟด้านหน้าเป็นฮาโลเจนด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตรง ด้านหน้านี่ก็ใส่มาเต็มเลยบังปัดน้ำฝนมีมาให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยนะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยนะครับผมใส่ที่ครอบโครเมียมมาให้ของเดิมจะเป็นสีดำตัวนี้ใส่ที่ครอบโครเมียมมาให้แล้วก็มีกันศาสตร์ตัวนี้ใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วตัวล้อตัวนี้เป็นล้อรีโวนะทุกคนนี่ตัวนี้เป็นล้อรีโวขอบสิบเจ็ดนะครับยาง สอง สอง ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นยาง Maxxis ยางใหม่นะครับนี่แผงด้านข้างทำใหม่หมดอยู่แล้วนะครับสำหรับรถ VIP ของภวัตออโต้นะครับตัวนี้ทำแผงข้างใหม่หมดก็คือของเดิมจะอยู่ด้านในแล้วก็หุ้มหนังใหม่แล้วก็ติดม่านใหม่ให้ นี่ ประตู ถ้ารถเป็น VIP ทุกคันประตูผมดูดทุกคันนะครับทำเป็นประตู soft close ให้ทั้งหมด นี่ สวยๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่ ไม่มีโดนแน่นอนนะครับการันตีนะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสมซากกอใหม่นะครับไม่มี นี่กระจกจะเดิมทุกคัน จะเป็นกระจกด้านในจะเขียนว่า Toyota ทุกคันนะครับของเดิมหมดสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สามพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ใหม่มาให้นะครับไฟเบรกตัวนี้ก็มีมาให้เพิ่มตัวนี้มีกล้องถอยแล้วเรียบร้อยนี่ กล้องถอยนี่ติดมาให้เพิ่มเติมนะครับด้านล่างมี parking sensor ให้สองจุดพร้อมสเกิร์ตตัวนี้นี่ ซับดอกสิบนิ้วใหญ่ๆสวยๆเป็นไง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนนะครับ แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยตอนนี้นะครับก็อยู่ใน interior ของตัว สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟกันว่าสวยแค่ไหนครับมา ไฟนะครับสามารถเปิดเป็นทีละ step นะครับก็สามารถใช้ได้อย่างเงี้ยอย่างผมเปิดดวงแรกเนี่ยใช้สำหรับ โชเฟอร์นะครับ บางทีถ้ามีคนนอนข้างหลังก็ไม่ต้องเปิดนี่นะค่อยๆเปิดไป นะ ambient light ด้านบนนะครับสีฟ้าปรับสีได้นะครับเลือกสีได้ตามชอบเลย นี่ นะ มาเฮ้ไง เปิดปุ๊บแล้วก็ เปิดทีวีได้แบบนี้นี่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวไฟนะครับขอเปิดแอร์หน่อยร้อนนะแล้วก็จอตัวนี้นะครับเป็นจอ Android ของ Alpha นะครับสิบนิ้วมีมาให้แล้วเรียบร้อยใครอยากจะ เล่น YouTube Netflix อะไรก็ตามแต่นะครับโหลด Google Play ได้เลยนี่ Play Store ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งแส สี่หมื่นห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะ ไฟหน้านี่มีที่เปิดไฟหน้านะครับ ที่ปัดน้ำฝน traction control อยู่ด้านบนนี้นะครับ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับ หน้าสั้นเนี่ยหรือว่าไอ้โม่งเนี่ยนะครับ ก็ จะนั่งเป็นแบบนี้ตัวนี้เมื่อก่อนมีที่นั่ง แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นที่พักแขน เพราะว่าเวลาคนขับนั่งหรือข้างคนขับนั่งเนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่พักแขนตรงนี้ทำให้สบายขึ้นเยอะเลยนี่ใส่ของได้ด้วยนะ ซ้ายขวานะครับ ใส่ของได้แล้วก็มีรีโมทแอร์มาให้เรียบร้อยเพราะเป็นแอร์ไมโครบัส แบบนี้อ่า มีรีโมทแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับนี่แอร์ไมโครบัสนะครับปรับเลือกปรับอุณหภูมิได้ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปีตัวปีเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวปีนี้จะอยู่ด้านบนก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ room นะ กด on off ได้นะครับ นี่มีที่วางเหรียญมาให้นะครับ ช่อง power outlet ด้านหน้า หนึ่ง จุดนะครับ ด้านในก็จะมี ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี มาให้ สอง ช่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ แล้ว ตัวนี้จะเป็น airbag แทนนะครับ แล้วก็เบาะใหม่หมด ทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับ อันนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะ นี่หนังจะคนละแบบนะครับ อันนี้จะออกแบบเป็นแบบใยถักหน่อยนะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นหนังหมดเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับ ตัวนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยนะยังไม่ได้ขึ้นเลย บันไดสวยกริบเลยนะครับ เราก็ดึงออกมาตรงนี้ ปุ๊บก็จะเป็นที่ service นั่นเองนะครับ มันก็จะมีพวกอ่าแม่แรงอะไรอย่างนี้นะ อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปุ๊บเราก็ใส่เก็บไว้แบบนี้ปั๊บเข้าให้ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นไอตัว ไอบันไดเดิมนะครับ อยู่ด้านในนะครับ แล้วตัวนี้ก็ตีขึ้นมาเพิ่มนะ เพื่อที่จะทำให้มันสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปแบบนี้นั่งสบายๆนะครับ มี shelf วางเครื่องดื่มมาให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C แล้วก็ ยู เอส บี เอ มาให้นะครับ ม่านมีรอบคันทั้งหมดสวยๆ ทีวีเป็นทีวีแบรนด์นะครับ Aconitic นะครับ เป็นทีวีแบรนด์ไทยนะครับ ตัวนี้นี่ ถ้าเกิดอ่าโอ้โทษที ทันหมดแน่นอน นี่ เราจะลิงก์กับตัวหน้าจอ Android ด้านหน้าไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นทีวี แอล อี ดี นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมมีมาให้ครบ แล้วก็ช่องแอร์เยอะมากนะครับ จุดละ สอง ช่องนะ จุดละสอง สองช่องด้านหน้า สาม สาม จุดด้านตรงกลาง สาม จุดด้านหลังอีก สาม จุดนะครับ ตัวนี้เนี่ย เบาะทำใหม่หมดนะทุกคน เบาะเป็นชุดใหม่นะ ไม่ใช่ว่าเอาของเดิมไประเบิดนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเบาะแถว สาม แถว เก้า ที่นั่งนะครับ ตัวนี้นั่งสบาย มีที่พักแขนให้ทุกแถวนะครับ บอกเลยว่าโคตรนุ่ม นั่งตรงไหนก็สบายเหมือนกัน เพราะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ทั้งหมดนะครับ แล้วเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะ คนแก่ คนเฒ่าคนแก่อยากไปทำบุญไป ทอดกฐินนะครับนี่ขึ้นแบบนี้เลย โคตรง่ายเลย นี่พอร์ตเชื่อมต่อมีมาให้ทั้งหมดทุกแถวนะครับ ยู เอส บี A Type C มีมาให้หมดแล้วแอร์เนี่ยมันทั่วถึงมากๆเพราะแอร์ไมโครบัสนะครับนั่งสบายทุกจุดนะไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่ต้องแย่งกันนั่งอ่ะนั่งตรงไหนก็สบายเหมือนกันนะครับด้านหลัง มี safety belt ให้ทุกคันนะครับขาไม่ลอย ขาไม่ลอยนั่งสบายนะครับ ปรับได้นะ ปรับอิสระเลยนะสามตัวด้านหลังสามตัวเนี่ยปรับพนักพิงอิสระไม่ใช่พนักพิงตัวเดียวกันนะใครอยากนั่งตรงนั่งนอนนั่งเอียงนี่หลับไปขนาดนี้ก็เอาเถอะเอาเอาที่ชอบเลยนะครับเพราะปรับได้อิสระนะนั่งตรงไหนก็เหมือนกันตรงนี้มีหน้าต่างมาให้ นะครับแอร์ไมโครบัสใหญ่ๆโอ้โหเย็น แอร์เย็นเฉียบแล้วก็ infotainment คันนี้บอกได้เลยว่าเต็มระบบจริงๆนะครับแล้วก็ด้านบนหลังคาเนี่ยโคตรสวยเลย นี่เป็นไงเป็นแบบสไตล์แบบดวงดาวนะ ถ้าเกิดรำคาญมันสามารถปิดได้อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับก็สามารถปิดได้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้แล้วคันนี้ขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าวันนี้นะครับถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับขายเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ก็เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เลยครับ แล้วคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเท่าไหร่ยาวๆไปสี่งวดนะครับ ดอกเบี้ย ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น แล้วใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยว่ารับประกันหลังการขาย สาม เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็น้ำมันเต็มถังถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ Toyota ให้เลย หนึ่ง ครั้งครับ ใครที่ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครที่อยากได้รถตู้มือสองไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลย ใครอยากโทรก็โทรมาได้ ใครอยากสแกนก็ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้ได้เลย เป็นไลน์ส่วนตัวผม แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ